คุณไบร์ทมาเลยครับ โอ้โห
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ขึ้นมาเลย โอ้โห
นี
สวัสดีครับสวัส่ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้าตุ๊ค่ะ ป้าตุ๊เมื่อกี้ step มันเป็นแอโรบิกหน้าโลตัสหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ฮะหรือหรือไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันเป็นแบบ step ที่ประตูสมัยที่ประตูยังแบบวัยรุ่นกว่านี้ คือตอนนี้ประตูวัยรุ่นอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อย้อนกลับไปไม่กี่ปี
อ๋อ
อะไรนะฮะ ชาวสตันมันเป็นชื่ออะไรครับ ชื่อท่าเต้น
ท่าเต้นท่าเต้น
เพิ่งตั้งเมื่อกี้แน่ๆเลย
ผมนึกว่าร้านแบบขายอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยชาวตัน
เมื่อกี้ step มันมาอย่างนี้หนึ่งสอง
อ๋
ใช่ค่ะ
หนึ่งดิฉันว่าโลตัสชัวร์เลยแถวข้างๆบ้านดิฉันจำได้
อ แบบ เหมือนแบบเต้นลีลาอย่างเงี้ย
แต่ step ดีมาก
อ๋อ step
เออ
ค่ะ
ดีแต่จริงผมบอกนิดนึงว่าไบร์ทกับเนทนี่หน้าคล้ายกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเขาบอกว่าเนื้อคู่กันน่าจะคล้ายๆกัน
โอ้
เฮ้ยคุณ
ฮะ
คุณก็อย่าไป
อ๋ออย่าไปคือเรื่องนี้เราไม่พูดกันดีกว่า
จิ้นขนาดนั้น
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะว่า อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ยังไม่สวัสดีเลย
ถามต่อถามต่อเลยได้ไหมจิ้นนอกจอและ
ถามว่าอะไร เฮ้ยไม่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 
ทั้งนอกทั้งในเลยใช่ไหมแฟนคลับใช่ไหม
ทั้งนอกทั้งใน
แต่นอกใน
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
น่ากลัวมาก
จะใช้คำว่านอกกับในนี่เนทเนทเนทเขาคิดนะ
ไม่ดีไม่ดี คิดไปไกลเนาะ
ไม่ต้องบอกนิดนึงว่าไบร์ทกับเนทเขาเป็นเพื่อนกันมา สมัยตอนที่อยู่อะนะ
ค่ะ ที่ไหน
ไม่หมายถึง
คุณ
พี่อะ
ตอนที่อยู่ในงานอีเวนต์
พี่อะพูดได้คิดกว่าพี่เขาอีกใช่
เอาเหรอเอาเหรอคือตอนที่อยู่ในงานอีเวนต์
จะเล่นอะไรต้องปรึกษาดิฉันนิดนึง
อ่าโอเคโอเคโอเคตอนอยู่ในงานอีเวนต์เขาก็จะแบบเหมือนคอยให้กำลังใจกันไงเฮ้ยเฮ้ยสู้ๆนะก่อนขึ้นเวทีอะไรอย่างงี้
ค่ะ เออ
ใช่ไหมครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามีเกมจะมาให้เล่นกันนะครับอ่ะขอปิ
ครับ
อ๋อ
กาจูมานิดนึงดีกว่าโอเค มาเลยครับนี่ฮะอะไรอ๋อ
คุณจีคุณจีรู้ไหมว่าปิกาจูเนี่ยจะไปทัวร์ญี่ปุ่นกับเราใครที่ใช้ทรูนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้จริงเหรอคะ
จริงๆคุณใครที่ใช้ทรูค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่
โอ้ยสี่เจ็ดหกสี่สี่สี่สามเบอร์จำไม่ยาก
ที่ไหนคะ
หนึ่งสองสามเบอร์อะไร
สี่เจ็ดหกเจ็ดสี่สี่สาม
อุ้ยตายแล้วคุณ
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมั่ว
สคริปต์ไม่ได้เตรียมกันไง
สี่เจ็ดหกสี่สี่สี่สามอ่
สี่สี่
ถูกต้องค่ะไปญี่ปุ่นนะหกวันห้าคืนเลยไหนใครอยากไปเดินซิลฟี่ที่กรุงโตเกียวอยากไปใช่ไหม
า
อยากไปหนูก็ใช้ทูค่ะ
อยากไปไหมเนทไป เออสุดยอด
ใช้ทรูเหมือนกันคุณ
ถูกเหมือนกันครับ
จริงนะครับผมนี
เขาบอกว่าคนที่ใช้ทรูมักจะหน้าตาดีทุกคนถูกไหมคะถู
่ ถูกไหมเอ
ก
อสุดยอดจริงนี่ผมขอขายของด้วยซ้ายมือของผมตรงนี้
ยังไงคะ
นี่มีทูตู้ True Happiness Box
ถูกต้องเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เข้าไปถ่ายยังทำอีการ์ด
ยัง
ยังเลยฮะ
อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนคริสต์มาสกับปีใหม่นี้ส่งการ์ดอวยพรให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนพิเศษยัง
เดี๋ยวจะลงไปเองครับผม
เออ ลงไปทำ
อ่า
ลงไปหาท่านเอง
ด้วย ใช่
ที่ใต้
อ๋อเดี๋ยวจะไปหาคุณพ่อแม่ที่ใต้ส่งอีการ์ดไปก่อน
ใช่
ก็ทำก่อนทำก่อนแล้วก็เอาไปให้
ได้ได้
ใช่
เออถูกต้องถูกต้อง
ตู้นี้ครับผม True Happiness Box ตู้นี้นี่นะครับ ทุกๆท่านเลยสามารถที่จะเข้าไป create e-card ในสไตล์ของตัวคุณเองได้นะครับผมแล้วก็ส่งอีเมล หาใครก็ได้ที่คุณอยากจะส่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมติด แฮชแท็กด้วยคำว่า True Illumination อันนี้คือชื่องาน Bangkok Illumination ที่ตอนนี้เนี่ย Emquartier เขาจัดอยู่
ค่ะ
ถูกต้องเลยนะ
ครับผมอ่ะโอเคครับพิกาจูตัวแรกใคร
เดี๋ยวให้สองท่านนี้ถือคนละตัวดีกว่าเอ
โอเค ถือไปก่อน
อนี่เลยนี่เลยน่ารักมากๆเลย
ปิกาจูตัวแรกใครที่อยากจะได้ครับ ขอคนที่
ที่อะไรคะ
มี รูปถ่ายของไบค์กับเนสคู่กันเลยในโทรศัพท์ในโทรศัพท์
คู่กันคู่กัน เออแล้วยังไงต่อยังไงต่อ
คนแรกขึ้นมาบนเวทีได้ไปเลยครับเร็วครับ
หนึ่งท่านแรกหนึ่งท่านแรกมาแล้ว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 ขึ้นมาค่ะคุณพี่
เร็วครับเอาโอ้โหมาแล้วครับ เอามาดูนิดนึงครับดูนิดนึงครับ
ไหนดูซิมีจริงๆหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ดูนิดนึงครับ
เออคุณพี่คะ
ให้ ให้ถูกรูปนะคะ
คุณพี่
เอาให้ถูกนะเอาคู่กันนะคู่ต้องต้อง
เยอะเลยเหรอดิฉันเห็นแล้ว
คือต้องอยู่ในเฟรมเดียวกันด้วยนะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอขอกลับไปเป็นท่านี้ได้ไหม
ต้องอยู่ในเฟรมเดียวกันด้วยถ้าอะไรสลัง
คุณจีเกิดอะไรขึ้นถ้าจะทำรูปหัวใจคู่กัน
เอ้ ย
ฮะ
มีจริงด้วย
สรุปจิ้นกันจริงๆใช่ไหม
เขาให้ทำเขาให้ทำ
ก็เขาเขาให้ทำเขาให้ท
เขาให้ทำเขาให้ทำเนาะ
ค่ะ
ำอ่ะโอเคถูกกติกาเรียบร้อยเพราะฉะนั้นรับไปเลยครับผมอ่า
รับไปเลย โอ้ยได้ง่ายมากเลยค่ะ
ตัวแรกมอบให้เลยเรียบร้อยนะครับผมเยี่ยมมาก
ตัวที่สองค่ะไปกันต่อเลยอยากแจกมากเลยใครที่รู้ตัวว่าเป็นลูกค้าของชูมูฟ
ทูมูเอช
ไหนดูซิใครเป็นลูกค้าของชูมูฟอุ้ยคุณพี่ใจเย็นค่ะคุณพี่ดีใจขนาดนั้นอ่ะไหนใครเป็นลูกค้าของชูมูฟวันนี้เอา
ขอบคุณค่ะ
True Red Card หรือว่า Black Card มาไหม
มีไหมเอ้ยเอามาด้วยเหรอเออต้องพกต้องพก
ต้องพกนะ คุณจีทราบไหมว่า True Black Card กับ True Red Card เนี่ยสิทธิพิเศษเยอะมาก
โอ้ยเพียบเลย
มาแล้วค่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่ตุ๊กครับ
ป้าตูอีกแล้ว
พี่จะโซเดียมมาคอมอีกแล้วครับ
เอาป้าตูขึ้นมาค่ะป้าตูขึ้นมา
อ่า
โอ้โห
ขึ้นมา
มาดู
ป้าตู
ขึ้นมา
ระวังนะคะ
เออต้องได้ต้องได้
อ๋อยังไม่ได้ เฮ้ยพี่ตุ๊วันนี้พี่ตุ๊ไม่ต้องเล่นเกมผมให้พี่ตุ๊เลยพี่ตุ๊ทำทุกอย่างวันนี้เพื่อเราเออ
โอ้ คุณ
ถ่ายรูป
ให้กันง่ายๆแบบนี้เลย
คือทั้งขึ้นมาเต้นทั้งร่วมกิจกรรมร่วมสนุกโอ้โหทำให้งานมีสีสันมากเราให้เลย
มากเลยนะต้องเอากลับบ้านเลยนะตัวนี้ใส่กรอบแขวนหิ้งไว้เลยนะพี่ตุ๊คะ
เฮ้ยไม่น่ารัก เออขอบคุณครับพี่ตุ๊ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
แจกกันอย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งตัวเลยคุณจีคะแจกกันยังไงต่อคะ
ตัวต่อไปครับในโทรศัพท์มือถือใครที่มีรูปถ่ายแล้วก็ติดคำว่า True ครับเป็น backdrop หรืออะไรก็ได้ให้รู้ว่าตอนนี้คุณถ่ายแล้วอยู่ในงาน
เออ
True ของเรา
มีไหมมีไหมมีไหมหนึ่งท่านแรก
มีหรือเปล่าถ้าไม่มีตอนนี้คุณคุณรีบวิ่งไปถ่ายเลยครับเซลฟี่นะต้องเป็นเซลฟี่เท่านั้นนะครับเร็ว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 ครับ
คู่คู่คู่กับโลโก้ของทรู
เนี่ยที่งานเนี่ยแหละตู้
เราสองคนได้ไหมติดติดหน้าเราสองคนก็ได้นะ
เร็วครับเร็วครับ ติดบนเวทีก็ได้ครับบนเวทีเห็นเราเห็นอะไรได้หมดเลยครับ
เออ หนึ่งท่านแรกสุดสวยมาค่ะมาค่ะ
เร็วครับเอาเร็วเร็วเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
มาเลยมาเลยมาเลย
เออเอ อไม่เป็นไรครับ
ไหนดูซิดูซิ
เบลอใช่ไหมคะ
ให้ชัดได้ไหม
ไหนดูนิดนึงครับ
เบอร์ว่ารักแถบหรือเปล่า
อ
แบบว่ารักเธอ
ื
เออได้ได้ได้อยู่ได้
ม
ได้อยู่ไหมโอเค
อยู่อ่ะรับไปเล
เย
ได้ค่ะ
ย
้เอาละครับผมเรายังมีอีกสองตัวใหญ่นะครับเดี๋ยว
สองตัวใหญ่เหรอ
อันนี้แหละจะเป็นคำถามที่แบบแฟนพันธุ์แท้ไบร์ทกับเนสต้อง
เออ
ต้องตอบคำถาม
ขอบคุณค่
ถูกต้อง
เขาทั้งสอ
ะ
ถูกต้อง
งคนให้ได้ขอตัวใหญ่มาเลยครับ
ดิฉันอยากแจกมากเลยอ่ะไหนไหนไหนดิฉันเล็งเห็นคุณพี่คุณพี่ตากล้องท่านนี้ขึ้นมาบนเวทีเดี๋ยวนี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาคุณพี่คะอยากแจกมากเลยคุณพี่โง่เฮงดีอ่ะดิฉันอยากแจกอ่ะคุณถามคำถามที่เรียกได้ว่ายากมากยังไงก็ตอบไม่ได้
โอ้โหสุดยอดจริงครับ อ่ะเดี๋ยวเชอรี่ถามอ่ะ
คุณพี่คะคุณพี่ทราบไหมว่าสองท่านนี้เขามาจาก เอ เอฟ เท่าไหร่
ซีซั่นเท่าไหร่
ยากยากไหมด้านล่าง
เอาทั้งไม้กับเนสเลยใช่ไหม
ทั้งคู่ทั้งคู่
ประมาณเก้าครับ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เสียงดังขนาดนี้แปลว่าเป็นคำตอบที่
ถูกหรือเปล่าเฉลยก่อนเฉลยไม้กับเนสครับ
ที่ ที่
ถูกครับผม ถูกต้องครับผมเย
รับ้ไปเลยหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว
รับไปเล ย
เอาตัวไหนดีตัวไหนดี
โอเค เอาของไบร์ทก่อนก็ได้ครับเอาของไบร์ทอ่าโอเค
เออได้เหมือนกัน คุณจีแจกต่อค่ะอีกหนึ่งตัวไหนใคร
และตุ๊กตาตัวต่อไปของ
ตัวใหญ่ขนาดนี้
น้องเนสสาวสวยของเราในวันนี้
ใครอยากได้ชูมือหน่อยค่ะ
แฟนพันธุ์แท้ของ
อุ้ยเต็มเลยอ่ะ
แฟนพันธุ์แท้ของเนสตั้งใจฟังให้ดีใครอยากจะขึ้นมาตอบนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะขึ้นมาตอบตอนนี้ง่ายๆเลยนะครับเดินขึ้นมาบนเวทีคนแรกครับได้ตอบเลย
เฮ้ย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 ยังไงยังไงด้านไหนด้านไหน
หนึ่ง สอง
ด้านไหนคะด้านไหนคะ
สาม
ด้านไหนคะ
เดี๋ยวเร็วเลยครับเร็วครับ
สี่ห้าดิฉันนับถึงร้อยเลยนะ
อ่ะมาแล้วครับมาแล้วครับ
คุณพี่คุณพี่ขึ้นเอาป้ายไฟมาด้วยป้ายไฟมาด้วย
พี่ต้องตอบให้ถูกนะครับเราจะมีสามคำถามเกี่ยวกับน้องเนทเขา
เออคุณพี่
สามคำถามแฟนพันธุ์แท้ต้องตอบให้ได้
มันยากมากเลยนะคุณพี่ต้องตั้งใจเลยนะคะ
เอาละครับคำถามแรกอย่าเพิ่งตอบนะครับคำถามแรกนะครับซี
กดดันไปอีก คำถามมีอยู่แว่
ซีรีส์ว่าครับ
เออขอบคุณค่ะ
ซีรีส์หรือละครเรื่องล่าสุดที่เล่นทางช่อง True เนี่ยแหละครับที่เนทเขาเล่นเนี่ยนะครับคือเรื่องอะไรและเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตอบ
เออ คำถามแรกอันนี้คำถามแรก
นี่คือคำถามแรก
คุณจีมีมีกี่มีกี่คำถามสิบอ๋อสาม
และเขาเล่นเป็นตัวละคร สามครับ เขาเล่นเป็นตัวละครชื่ออะไรและคำถามสุดท้ายคือ
โอ้โห
เนทเนี่ยจบมัธยมปลายมาจากที่ไหนครับ
โอ้โห
อ่าแฟนพันธุ์แท้ต้องตอบได้
อันอันนี้ชีวิตจริงใช่ไหมคะ
คุณจี
ชีวิตจริง ชีวิตจริงครับ
คุณจี
ตอบได้ไหม
ยากไปไหมตื่นเต้น
เล่นละครเรื่องข้อหนึ่งตอบว่า
สุดติ่งจิงเกอร์เบล
สุดติ่งจิงกะเบล
คำคำตอบแรกถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ไปต่อไปต่อ
เฮ้ยเขามาถามว่าเนทไปเล่นเป็นชื่ออะไร
ผมว่าให้ไปเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เล่นเป็นตัวละครชื่อ
กระซิบกระซิบกระซิบ
ชื่ออ่ะช่วยกันได้ช่วยกันได้ชื่ออะไรฮะ
หมอหนิม
หมอนเดี๋ยวต้องพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดพูดพูดชัดๆนิดนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวความหมายเปลี่ยน
เดี๋ยวก่อนคุณพี่คุณพี่อีกนิดนึงคุณพี่ขอขอชัดๆเดี๋ยวความหมายเปลี่ยนจริงๆค่ะ
ความหมายเปลี่ยนมันจะดูไม่ดีนะฮะ
น้องหนิมค่ะ
น้องหนิมน้องหนิม
อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมอนิ่ม
หมอนิ่ม
หมอเนี่ย
หมอนิ่ม
หมอนิ่มหมอนิ่ม
นิ่มนิ่ม
หมอนิ่ม
หมอนิ้มหมอ
หมอ
เอาให้เลย
นิ้ม
เออให้เลยดีกว่านะครับถ้าอย่างนั้นนะครับหมอนิ่มถูกไหม
ละกัน ถูกค่
และ
ถูก
ะ
จบมัธยมมาจาก
ที่ไหนคะ
ที่ไหน
ที่ไหนคะ
อะไรนะ
ไปตัดแบ่งกันเองนะคะ
จบมัธยมมาจากโรงเรียน
ที่
แก่นนครค่ะ
แก่นนคร
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้องเอ
รับไปเล
โอ้โห
ย
สุดยอดจริงเลยนะครับอันนี้แหละคือแฟนพันธุ์แท้เพราะว่าถามบนเวทีล้วนๆเลยนะครับผมเก่งมากๆจริงอ่ะรับไปเลยแล้วกันนะฮะสุดยอดเลย
ถูกต้องเนาะ ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่เลยแฟนคลับหนาแน่นมากเลย บี เอ็น เนาะคุณ
บี เอ็น ไบร์ทอันนี้จำไว้ขึ้นใจเลยว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่แบบน่ารักมากๆคือร้องเพลงอ่ะดีทั้งคู่เล่นละครก็ดี
น่ารักมากเลย ค่ะ
ครับ
อย่างเนทก็เล่นละครเก่งอย่างไบร์ทนี่ก็เสียงดีขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับ
ค่ะ ดิฉันเป็นแฟนคลับของเขาทั้งสองคนเลยนะ
ผมก็ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยสองคนนี้เขาน่ารักเป็นเด็กดีทั้งคู่เลย
เออ มากเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเคใกล้ปีใหม่แล้วอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยอวยพรก่อนที่จะฝากผลงานนิดนึงอ่ะเอาไปก่อนก็ได้ครับอวยพรนิดนึงครับปีใหม่นี้
ค่ะ
ก็ปีใหม่นี้นะครับผมก็ใครที่ได้ยินอยู่นะฮะก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับผมก็ปีใหม่นี้นะอะไรที่ไม่ดีอะไรที่เลวร้ายนะครับผมก็ขอให้ ปล่อยมันทิ้งไว้นะครับผมเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ อยากทำสิ่งใดอยากมี มีความฝันสิ่งไหนขอให้ได้ทำในปีใหม่นะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะส่วนคุณเนส
พูดไปเกือบหมดเลย
อวยพร
กลับกลับต่างจังหวัดไหมคะหรือว่าอยู่ในกรุงเทพ
อยู่อยู่อยู่ในกรุงเทพค่ะ
เออยังอยู่ในกรุงเทพ
ห้ามซ้ำห้ามซ้ำ
ห้ามซ้ำห้ามซ้ำ
โอเคค่ะ ก็ ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะคะ และที่สำคัญค่ะ ขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทุกคนค่ะ
ฝากผลงานกันต่อเลยผลงาน